สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องยูนิกกตูมนะคะ มาอัปเดตบ้านลุงมาดูบ้านลุงจิมอ่าร้านลุงจิมนะคะ ไม่ใช่บ้านลุงจิมนะคะ
กินแม่เขา
ร้านลุงจิมนะคะ ใส่บานเพียบเลย โอ้โห
ว่ารถ
ร้านถ่ายรูปมันต้องบานเยอะขนาดนี้นะคะ
โอ้
อ
เดี๋ยวเราพักไปื
ม
โอ้ยเห็ดปลาเนี่ยก็ยังว่าพิษแบบนี่
โอ้โห
ดันเข้ามาอีกวะดันเข้ามาอีกวะนี่
มันแค่นั้นแหละ
มันสนิทวะ
โอ้ ติดตามบ่ฮ้อนเนาะ
เอา
ถ้าบ่มีลมเข้าจังฮ้อน
ไม่เสมออะไรอย่างนั้นแหละเป็นงั้นนู่นน่ะดูนู่นน่ะ
มันเป็นยังสิ
แผ่นเขาเผื่อเฉยข้างล่างอ่ะ
หายใจไปแล้ว
เออ
เผื่อตั้งเฉย
เรียกประตู
อืม
โอ้ยังสิใส่เพดานอีก
โอ้เบิดพอดีบ่มีบอลหายใจ
โอ้โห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 เนี่ยโห
โอ
โห้ ว้าวบ่ได้ร้านคักเดี๋ยวโอ้ย
พนาโอ้ โอ้ นี่นะคะลุงจิมมี่
เนาะ
โอ้ยเขาไม่ได้
ผู้ผู้ผู้เฮ็ดแบบผู้เฮ็ดแบบอยู่พุ่นผู้
อยู่
อ่า
ผู้นี่เป็นเจ้าของเพิ่นพี่เท่
จะได้มีพญานาค
ผู้ผู้เจ้าของเพิ่นป๊าดช่องมึงแหน่ผู้เฮ็ดอยู่ข้างๆนะ
โอ้
โอ้ยรีบไปก็ไปติดข้างหลัง
อ๋อ
ตรงนี้ ตรงนี้สิเพจแบบว่าชาวบ้านมาถ่ายรูปได้พร้อมเลย
อ๋อ
โอ้
ถ่ายรูปนักเรียน
อันชาวบ้านมาถ่ายรูป
อ
ถ่ายรูป
แต่ยูทูบเบื
ม
ติดบัตร
อร์ที่ห้ามถ่าย
ถ่ายรูปติดบัตร
อืม อ๋อ
อ๋อถ่ายเอา ถ่ายรูปติดบัตร
อืม อ๋อ
จะมีฉากมาถ่ายรูป
เขาก็สิเฮ็ดบัตรประชาชนใหม่เท่านั้นจ้ะ
อืม
บัตรประชาชนถ่ายมาได้เลย
นะ บ่ได้เด้อา ข้อยสิถ่าย
นี่นี่นี่หน้าต่างเปิดได้นี่
โอ
เอาพอได้โอ
เอ้ อ้มีที่ไหนมีที่เดียวหน้าต่างเปิดได้นี่
โอ้
นี่
นี่ไปฮอดบ่ฟื้นก็เอิ้น
ระบบระบบรีโมทพ่อกดรีโมทพ่อกดรีโมทเร็ว
พูดอายไหมโอ้
กด
ใช้รีโมตจ้ะ
เวลาพ่อเองพูดเองอายบ้างไหม
อืม
หน้าต่างที่ไหนเปิดได้ พูดได้ไงมีที่ไหนหน้าต่างเปิดได้
บอรีโมทรีโมทบางทีพ่อกดรีโมทปิดพ่อ
อ้าว
พอกัน
โอ้ยใช้เปิดรีโมตพอกัน
นู่นไปส่องพนักงานร้านค่อยหน่อยไป
อา
บอ
บ่สิส่องนี่
เอาเขาให้ใคร
อ่า
บ่ข้อยสิส่องอีลุงนี่
ไม่เป็นไรอยากถ่ายลุงวันนี้อยากถ่ายลุง
อ๋อวันนี้อยากใครอยู่ตรงนี้เลยไม่ต้องไปไหน
อ๋อจำไม่ได้มั้งเนี่ย ห่างไป
อ่า
ยังไม่ได้มาถ่ายลุงเลยวันนี้นะเพิ่งออกมา
อืม
นี่ตัดยาว
หัวเขา คนที่หัวเขานี้เนี่ยห่างเลย ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้สิได้ง่ายอีกแล้ว
ได้อยู่พี่
ได้ป่ะลูก
อ่ายิงตัวที่สองเลยนะ เป็นรถจะมาเป็นล้านนะดอก
เอาโลดลูกเอาโลดเอาที่สบายใจเลยลูก
ใกล้สิได้ง่ายแล้ว
เอาที่เธอสบายใจเลย
อู้เย็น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 
ซ้ำนี่เย็นเลยเลยนี่
อ่า
อืม
นี่
อืม
ที่ไล่กัน
ติดเพดานแล้วกัน
ล้านเขาดอกไม่ล้านเขา
เย็นล่ะ
บ่ได้
ดอกเขาด้วย
เย็นเลย
เห็น
เย็นลมนี่บ่แม่นเย็นนั่นโลเย็นลมพัด
ฮะ เหรอ
โอ้ย
โอ้หมวกอีหยังเป็นยังใส่คือก้นหอยเถอะยาย
<laughs>
ใส่เสื้อใส่หมวกโอ้ ตามวยผม
อืม
ข้าม้วนผม
เบิ่ง ต้องเอาไปในนี่
อืม
ยู่ไปแล้วนี่
โอ้ย อยู่จะได้มันแหลม
แม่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 
โอ้ย
แม่
สว่านใหญ่อยู่นะ
ตะปืนแต่อังผู้สาวเลยแม่ เมื่อกี้นี่ แต่อังเห็นเห็นเลย ผมบริทายไว้เด้อ โอ้
โอ้โห
แสดงความงาม โอ้ อีพ่อเจ้าช่างกล้าแล้วพ่อนะ
จับไว้จับไว้นะโอ้
แม่แม่ แม่อ้อมแอมอ้อมแอมไปทางคุณเลยอีกแม่
โอ้ยลูกหลาน
ลูกหลาน
ลูกหลาน
ตะแกรงเราใส่ใส่ใส่ตะแกรงใส่ อันนี้ตะแกรงใส่ลูก
เจ้าของบ้านทำเอง
นี่ตะแกรง
ควบดูแลควบคุมเอง
บอก
อีเจ้าอีเจ้าหน่อยก็อยู่ดีไม่ว่าดีอีเจ้าหน่อยค่อยเว้าหยังกับผิดนี่นะ
มาลุงโฮ ครบป่ะครบยังแปดนะ
ยัง
ยืมรถนะ
รถอยู่ใช้ ไม่ได้เอามา
รถเจ้าอยู่ไหน
พูดแล้วไม่ได้ถือมาไม่ได้เอามาไม่ได้เอามา
เอาวางลง โอเคนี่
นี่นี่
ไม่ขึ้น เจ้าไม่แถวนี่ บ่เคยเห็นบ่ฮะ ฮะ
เอา
ไปไปหาเห็นงานมาซองอย่างนี้นี่
โอน
อย่างงานอยู่นี้
งานหมดแล้วเด้อ
ก็สิมาจอบเบิ้งว่าลุงจิมมี่ในเฮ็ดร้านนั้นมันสิเป็นจังไดจะดอก
หมดแล้วพักแล้วมื้อนี้ เทศบายสีกับ
มันจอบ
เออจอบจอบเบิ้ง
มื้อนี้พักแล้วออกมา
จอบ
น่ะนะ
ถ่ายคลิปก่อน
หรือเปล่า บ่เบิดดอกแบดน่ะสวยขี่รถบ่เบิด
จอบเบิ้ง เบิ้ง มันกระพริบแดง
บ่เบิดบ่เบิด
เอา
ที่อีกสามหมื่นบ่เบิด
อือหือ
อืม
บ่เบิดลูก
เอา
โอ
อ้าว
้
จ้า
ไปเบิ้งไปเบิ้ง
เขาอุตส่าห์ซื้อมาไปตัดทิ้งทำไม
ลุงรถเพื่อนลุงจิมลุงจิม
จะไปเอารถ
ลุงจิมร้านเจ้างามกว่าหมู่เนาะ
ไปแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปหรอกเดี๋ยว
ป้า
อย่าลืมเลย
เออเออ
ร้านเจ้างามกว่าหมู่เด้ลุงจิมเอ้ย
ข่อยข่อยเศร้าเฮ็ดแล้วเฮ็ดหลังนี้
เอา
สิงามสิงามเกินหน้า
โอ้ยแม่นอีหลีเด้งามกว่าหมู่เด้มื้อนี้ประตูกับผมผมนั่นแหละป้าดตัว
ประตูปิดได้นะเจหนิง ประตูก็ปิดได้อีก
อุ
ปิดได้อีก
้ยหรูกว่าหมู่เลยแหม โอ้โห รู้
ย่าย่าย่าจะลองลองลองยางยางไปใกล้ๆประตูเด้
บ่มันสิเอ้ย
อยางไปคือเซเว่นนี่ยางไปยางเข้าไป
บ่บ่มันสิเปิดเอาผู้เดียวบ่
เออน่าเห็นบอลเปิดเองเลยเอ
โอ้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 
โอ
แมนแมนแมน้แมน
อ้าวเจ้าบอออกมันก็บอปิดเลยเห็นบ่
โอ้โห มาค่อยๆออกค่อยๆออก
หมดเพื่อนจะมียา
เออ
ปิดแล้วแม่บ้านนี่
มาบ่
เอ
เอายามาให้ลุงจิมนะ
อืมเอ้ยนี่ใช่เขาอยู่เด้
อ
โอ้เห็ดไป
มันสงสัยไงนี่เข้าไปแล้วมันก็ปิดเองเห็นบ่นี่
โอ้
นั่นเห็นบ่
เจ้า
เอาแม่จะเข้าไปอีกแม่ดิเข้าไปอีกเลยมันเปิดเองอีกแล้วเห็นบ่โอ
เจ้า เอาบ่เจ้า
้
ป้า หมวดฟืนมาเบิ่งแหน่หมวดฟืนประตูเพิ่นน่ะเป็นเซเว่นเลยเด้
อ่า ปิ้งดองปิ้งดอง
เจ้า โอ้โห
มันก็สิเปิดปิดเองอย่างสิละเบิดมืออย่างสิละ
บ่ ป้าด พูดได้เฮ้ยเบิ่งแหน่เปิดปิดเอาเองว่าซั่นผู้เจ้าซุกไปซุกมาอยู่เด้อ
เฮ้ย
นี่
โอ้ในรุ่งเลย
โอ้ยมันสิบังกล้องไผเนาะบาดนี้ ลืมซ้ำลืมเห็นกล้อง โอ้โห หรูกว่าหมู่เลยแถวนี้
โอ้
ได้ที่หนึ่งเจ้าร้านเจ้างามกว่าหมู่
ล่างลุงไม่ตรง
ยังก็ได้ที่หนึ่งเนี่ย
ฮะ
โอ้เปิดทิศทางใช่
โอ้ยเปิดปิดข้างบัดนี้เอ้า สิไปเฮ็ดเสียเด้อเขาบ่รับผิดชอบเด้อ โอ้ยเขาเอามาใส่ให้แหละสิไปเฮ็ดบ่ถูก
เอ้า
เขาบ่มาซ่อมให้เด้อ โอ้ยผู้ใดมานี่คือนักเลงแท้มาตำส้นกระเป๋าข่อย
อ่า
อ่า
เออกุญแจอันนี้แม่ก็ไปแต่เด้อ
เอาเอาไว้หันบ่มองกุญแจเจ้า
เอาเอา
เอาบัดนี้เอา
เอาเปิดบ่ได้
เอาบัดนี้เอา อ้าวบ่แม่นบ่แม่น พูนป้าฮ้องมา พูน โธ่
เอาแล้วป้าเอาแล้ว
ป้าฮ้องมาแล้วบ่แล้วจักเทื่อ
เอาเลยเด้อ
เฮ็ดเท่าเรือนหลังงามเพิ่นอันร้านงามร้านเดียวนี่แหละ
เอาเลยเด้อลูกเด้อ
บ่แล้วจักเทื่ออยู่นี่แหละอ้าวนะคะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอจบคลิปแค่นี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ